แม่นครับ ครับเริ่มเฮ็ดมาได้โดนปานใดแล้วครับนี่ ก็ตอนนี้ก็
อ๋อ
เข้าเดือนที่เจ็ดครับ
เสีย
เข้าเดือนที่เจ็ดแล้ว
หันมาสิ
พื้นที่หลายปานใดครับหม้องนี้
โอ้โห มันคืออะไร
พื้นที่ ตอนนี้ก็สองงานกว่าๆครับ
เสีย
อธิษฐานยัง
แค่นั้น แม่นครับ บ่บ่พอไร่ครับ ที่เฮ็ดสวนผสมผสานนี่
หลับตาด้วยอธิษฐานนึกในใจอยากได้อะไร
สองงานกว่าๆจากทุ่งนาธรรมดาบ่ครับ
เอ้า กล่องมันติดกัน
แต่กี้มันเป็นพื้นที่เป็นทุ่งนาครับ แล้วก็มันก็คือหาอยากหาที่ทาง
มันไม่ได้แค่ที่กล่องต้องสายกันกายอ่ะ มันเขาติดกาวไว้ ได้แล้ว
อธิษฐานหรือยังว่าอยากได้อะไร
อืม
อยากได้อะไร
มันติดมาแค่กล่องเดียว
อธิษฐานหรือยังอยากได้อะไร
อยากได้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินกับปืน
เหรอ
อยากได้อะไรนะ
เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินกับปืน
จะได้หรือเปล่า จะใช่หรือเปล่าเนาะ
อยากได้ อุ้ยอุ้ยรางวัลของคนที่เป็นเด็กดีนะเนี่ย ถ้าไม่เป็นเด็กดีไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยมันมีไฟฟ้า
มีใบพัดด้วย
ตัวสั่นตัวสั่น
อะไรอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์ทหาร
จริงหรือเปล่า
ปัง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 เลย
ไหนออกมาดูเซ
ยังไม่เห็นข้างในกล่องเลยลูกมันเป็นรูปเฉยๆเออ
มันอาจจะเป็นแค่กล่องเฉยๆก็ได้
มันอาจจะเป็นแค่รูปเฉยๆก็ได้นะ
ข้างในอาจจะมีก็ได้ เอาอะไร
ถ้าสตูคิดว่าข้างในมีมันก็มีนั่นแหละลูก เชื่อหรือเปล่าว่าข้างในจะเป็นแบบเดียวกับที่กล่องในรูป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์เครื่องเริ่มทำไมมันจะไปอยู่ในกล่องได้
มันมันขนาดนี้มันเล็กกว่าดูดิ
สตูคิดว่าอะไรอยู่ในกล่อง
ยาวสองเมตร แค่เนี้ยมันเลยเข้าไปอยู่ได้
เหรอ
ยาวสองเมตรเอง
ครับ
ถ้ามันใหญ่ต้อง
ในสองเมตรยาวแค่ไหน
ถ้าสามเมตรโอ้โหเข้าไปอยู่ในกล่องไม่ได้เลย
เหรอ แกะได้ไหมเนี่ย แกะเป็นเปล่าระวังมือนะลูกลังมันแข็ง
เออเขาเปิด
อันนั้นทางก้นมันตัวเขาแกะข้างบน
อุ้ย
เอ้ย อันนั้นก้นมันแกะข้างบน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย จะแกะได้ไหมนะ
ตื่นเต้นจังเลย
จะแกะได้ไหมนะ จะได้ไหมเนาะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันคืออะไรลูกอันดะดันดะดัน
โอ้โห
เนี่ยรางวัลของการเป็นเด็กดีใช่ไหม ช่วยพ่อทำงานเย่เย
เป็นเด็กดีหรือเปล่า
่
โอ้โห สุดยอดเลย
ตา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 
เอายังไม่ได้ใส่ใบพัดเลย มันใส่ถ่านแล้วนั่นน่ะ
แบ่งน้องเล่นด้วยนะเข้าใจไหม อย่าหวงนะ
ให้พ่อจ๋าใส่ให้
ไหนใส่ได้อยู่แล้วใส่พุทใส่เองได้อยู่แล้ว
ใบพัด กาออก นี้ใบพัด
ดีใจหรือเปล่า
เข้าใจครับ
ขอบคุณครับหรือยัง
ผมครับ
ขอบคุณครับทำยังไง
ผมครับ
กอดคอหอมแก้ม ไหนแม่ล่ะ
แม่ครับแม่
เป็นเด็กดีนะลูกนะรักษาตัวรู้ไหม
เอ้ามีอีก
ไหน มีอะไรอีก
น่ะ
โอ้ออกไม่หมดนี่นะออกมาให้หมดเร็วๆมันคืออะไรอ่ะอ้าวเก็บขยะให้เรียบร้อยทีเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะพ่อ ใช่กล่องนี้ใช่ไหม
อืม ดีใจหรือเปล่า
ดีใจสุดๆใจใบพัดต้องกางออกอย่างนี้ใส่.
โอ้